พวกเขาเดินทาง เดินกันรู้สึกจะชิลกันเกินไป ไงพวกเขาเดินกัน slow motion แบบนั้นข้าเองก็ไม่รู้ กระทั่ง โอ้เล็กซอส
โอ้พี่ฟู่ครับ ผมได้ยินชื่อเสียงของสำนักงานกิจมานานแล้วนะครับ คือสำนักงานที่อยู่กับศาลใช่ไหมครับ เป็นธุรการของศาลตั้งแต่ยังไม่แยกเป็นกระทรวงเลย ดูเป็นสำนักงานเล็กๆนะครับ ที่อบอุ่นเหลือเกิน ดูท่าทางแล้ว การงานคงดูไม่น่าหนักหนาเท่าไหร่เลย ผมก็เลยคิดว่า อยากให้สำนักงานกิจทำโปรเจกต์อะไรสักชิ้น ก็จะได้ดูไม่ว่างงานดีไหมครับ คลิกคลิก
อย่างแรกนะครับ ช่วยเรียกชื่อกรมของผมให้ถูกก่อน สำนักงานกิจการยุติธรรมไม่ใช่สำนักกิจ จะเรียกผิดไปถึงไหน และเราก็สังกัดอยู่ในกระทรวงยุติธรรม ช่วย search หาใน Google บ้างสิครับ
ท่านครับแต่ทุกคนก็เรียกชื่อนี้นะครับท่าน
แล้วเมื่อไหร่จะเข้าใจสักทีล่ะ ว่าสำนักงานกิจการยุติธรรมทำหน้าที่อะไรบ้าง
โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นหน่วยงานหนึ่งในสำนักปลัดกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมครับ
ไอ้ดำนี่มันกินหญ้าแทนข้าวหรือไงวะเนี่ย
คุณอยู่ไหนมาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
พูดมาตั้งนานยังไม่เข้าใจ
เวรแล้วกูพูดอะไรผิดปะเนี่ย
มีหัวไม่ขั้นหูหรือไง รู้ไหมสำนักงานกิจการยุติธรรมทำอะไรบ้าง
ผมไม่รู้ผมไม่เคยอ่านเขาก็พูดกันอย่างนี้
สำนักงานกิจการยุติธรรม ถือเป็นนิติบุคคล มีฐานะเทียบเท่ากรม ผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรมก็คืออธิบดี ถึงคนจะน้อยแต่มีศักยภาพ และทำงานระดับชาติมาหลายครั้งแล้ว
ก็รู้จักแค่สำนักกิจนะครับ
จัดการเลยพี่ฟู่ ต้องโดนเกลีย
ยังเรียกชื่อผิดอีก สำนักงานกิจการยุติธรรมเว้ย
สำนักงานกิจการยุติธรรมอยู่ไหน ด้วยจิตที่ผูกพันก่อนสิ้นลมหายใจ เวลาผ่านไปฤดูแล้วฤดูเล่า เขาจึงต้องกลับมา แล้วเขามาทำไมวะ
เอ๊ะสำนักงานกิจการยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะเนี่ย จะหาเจอไหมนะ ชั้นไหนเนาะ อยู่นู่นหรือเปล่านะเนี่ย สงสัยจะอยู่ชั้น9แน่ๆเลยชั้นบนสุดเลยนะเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันดีกว่า โห มีหลากหลายมากมายหลายกองมากเลย ไปกันดีกว่า
ดำจังแก
รักนะคะ
อยากไปด้วย กดไลค์เลย
สู้สู้จ้า รักหมดใจ รักลุงสาย
งั้นไปขอ
หิวจุงเบย
อย่าเพิ่งยุ่ง
ซิซี่สวย
สวยกว่าซิซี่
ก็เพราะรอก็เพราะรักค่ะ
รักจุงเบย คิดไม่ออก จริงใจเกรียน สวยกว่ากวาง
ยังไม่ท้อง
ท้องแล้วนะ
Love oja
รักทุกคน หนูยังโสด
หนึ่งรอดิบเถื่อน
ฟินาเล่
เพิ่งแต่งงาน
ดูดียัง
สู้เพื่อฝันค่ะ
สู้เพื่อลูกครับ ทนมาก
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ
A G O
แต่งปีหน้า
อะไรนะหนึ่ง
ขอสวยก่อน
ยังเลือกได้
โสดจริง
โอ้ yes sir เมาง่วงนอน
งงจุงเบย
ฉันชื่ออ้อยเนี่ยนะ
ยุ่งจังแก
กลับไปงาน รู้ไหมคะ
ทำงานอยู่เลขาค่ะมันวิ่งมาก
ไหวไหมอะ
ลุกไลท์เลิฟ
ร้อนจุงเบย พ่อแม่ลูก
การเงินค่ะ
ผมหล่อไหมหล่อปะล่ะถึงรักโลก
ปูพงศิ
เฮ้ยเจ๋งว่ะสปอร์ตใจดี
ลูกยังเล็ก
ผัวไม่อยู่
เมียไม่รู้
เฮ้ยชัดเจน
สอพอ
จะวางไข่
ผมโสดครับ
อยากรวย
ผมหล่อมากผมรักคุณ
รออยู่ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
แฟนไม่
น่ารัก เจ็บ
ยังรออยู่ หนูรัก
สกท รวมของแปลก
สกทเราคือ108ตัวประหลาด ฉะนั้นเราต้องรักษาความเป็น108ตัวประหลาดไว้ให้ได้นะครับ ครับในโอกาสที่ปี 2500 ผ่านพ้นไปนะครับ ผมขอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่ ได้ช่วยกันทำงานทำให้สกทเราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยดี ในโอกาสที่ปีใหม่จะมาถึง ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนจงมีความสุข สมหวัง ได้ในสิ่งที่ทุกคนปรารถนาทุกประการและขอให้โชคดีตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง